คุณกินไก่หมุนบีก
ฉันนะ
ที่ไหน
ไฟแดงไฟเขียวเรา
รอ
ดีเขาภาษาขับรถน่ะนะ สามชีวิตจะอยู่นี่นะ
วันนี้หลังสามทุ่ม ว่าง
สวัสดีจ้า ไหนบอกงอนทำไมไปด้วยกันคะ
งอนใครงอน
มึงว่าเขานั่นจ้ะน่ะ ฮักเขา
รักเขา ผู้ใดงอนบี
โอ้ ยมือนี่มือนี่มีโซ่เฟือพี่น้อง
ไอพี่น้องไอ
มือนี่มีโซ่เฟือขับไปนาง
บอสมีอนุมัติตังเหรอ
เบนจอดรถตดยังคะ
มีอนุมัติตังไหมที่จอดตรงนั้น
รถรถกับรถว่าไรรถเพียงพอ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
วันนี้เรานั่งรถคันละห้าสิบล้านไปงาน
โอเคโอเค โอเคโอเคได้ได้
แบบเชิดเชิด
จังหวะหรอพันสามสิบหรือห้าสิบ
สามแปด
ใช้ไปร้าน
เบิ้งหนทางคุณนะเบนมึงอ่ะ ไม่ได้ประโยชน์
ผู้ขับผู้ขับผู้เบิง
เห็นงานอยู่สู
เออไปไป
ให้ขับให้บอให้ขับให้นางบอจะคุยถามบอเรื่องไหน
โอ้ยคือว่ามันมีนาตีเหรอ
เป็นยัง
สวย ฉันเห็นงานแต่เวลาขับรถเนี่ยเธอ
บอจะขับให้เจ้าจะได้เห็นงานไง ข่อยบริมีธุรกะธุรกิจปันเจ้าบริมีธุระบอกคนมันนั่น
ก็คือบ่เอาเส้นหนาจากของกันถอไม่เป็นเส้นว่าหนา
ข่อยบริมากบอกคนมันนั่น
หา ก็จะเขาหนาแหล่อีก
บ้านเจ้า น้องเบนก็มาด้วย
มาเฝ้าครับ
จันเกิดตะล่านบ่
เนี่ย
งานบอมีตัวทำลาย ก็เลยเบนมึงขึ้นมากูนะเบนมึงกูจะไปปลอดภัย
ผู้ใดที่ อันปล่อยเอื้อยเจ้าของไปน้ำมัน
ไปเอื่อย
ปู
ฮะ
ผู้ใดปล่อยเอื้อยเจ้าของไปน้ำปู
หน้ามึงไอ้แม่เบนกลัวแม่นโอ้ย
เอาอนุมัติที่ล่ะโรงพยาบาลไหมนี่
กลัวแม่นหน้ามึงกลัวแม่นฤาษีอันอยู่ประเทศอินเดียน่ะแหม ฤาษีมูอยู่ข้างแม่น้ำคงคาแม่เบนหน้ามึงแหม คือว่ากินศพกินยาแมงสัตว์แม่มึงแหมแบบผากมึงเอ้ย
โอ้ย
เพ่งดาก็ต้องเป็นอยู่
ปูกับบอกโพด
เมื่อเดี๋ยวคุณปูขับรถแห่นาง
มาตำรวจมากก็สิโบก ก็สิอันนี้กูแล้วเนาะ
โบกเบิ่งกระดู
เขาอันนี้กันแล้วไอ้ทางหลวงหันเขาโทรบอกกันแล้วว่าอันนี้ขับรถเร็ว
เขาส่วนญาแล้ว
โบกมึงดู
โอ้ยโรงเรียนมันเป็นด่าน
ถึงมิดาแล้วนี่มัน
วันนี้เราไปงานบอสเฟมดานิกแอมพูพี่น้อง
ไปกับบริเงินค่าน้ำมันดอกพี่น้อง
เอา
ไปกับบริเงินค่าน้ำมันเติมน้ำมันเจ้าของไป
ครับครับ
กาแฟกับบริกิน
เราไปจอดซื้อไมซอนให้พี่น้อยกินแล้วนะ
มึงเด็กยินมาบอกบอลเฟรม
จอดปั๊มแน่ บอสเฟมวันนี้เขาเตรียมงานอยู่เขาจัดงานบางไงหนึ่ง เมื่อนี้
ยากกันบ่น่ะยากงูนี่จัดงานก็คือว่าจัดแต่เจ้าของกับพี่แต่น้องพุ่น
เมื่อนี้รถแห่อันโตเกียวมิวสิคพี่น้องซี่เกียมกับว่าสบายล่า
ขายลีโออยู่เพื่อได้บ่
อัน
โย
ผู้ใดอีกผู้หนึงอัน
โยได้ไหมไม่ได้
เจนนี่ก็ลาก็เลยโทรเรียกครูจูนนี่มาจากสกลผมมาลองซอย หาสมงไหม เฮ้ยไหนหาสมงเขาสินี่ ก็เลยให้ครูจูนนี่ฟ้าวตีรถมา เพราะศิลปินหลักเขาป่วยยูรีกับป่วย ยูรีก็ป่วยก็เลยเออ ป่วยก็หลายคนอยู่ครับวันนี้แต่ว่ายูริอยากให้มาอยู่ถ้าเกิดน้องไหวน้องน่าจะมา
ผมเปิดกระจกได้หนึ่งวัน
มันมันไผ่ไม่มันสูง
บอดเป็นบ้านนะ
เบนตัวบางหนาเนี่ยเปียงกว่ามันเป็น ทั้งขยะบูด
อยู่ใส่ละบานนี่
มันขึ้นมาได้พี่เลยเบน
บ่รู้
มันกุยมึงหรือเปล่ายังจะเสียเสียอีหยังขี่ตะลงขี่ตะแลกุยเป็นแห้งตายมึงอ่ะ
โอ้ยเบน จะมันบสมรสเพื่อนพนาคุณนโมว่ะผู้ใดเบน
อีหลี
ผู้ใดคือนโมเบน
เป็น
บ่รู้คือกันครับ
สมน้องนาลาน้องเบนน่ะเมื่อคืนนี้ก็นอนตีห้า
ไปเฮ็ดอีหยัง
ไปชอมา
เออ มึงจังสูมันคือกับพญาเซิงแท้
ปกติแล้วคนขับรถอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอัน แล้วก็ซีโอนั่งหลัง รถสลอยซีโอข้างหลังเลย
ที่โอได้เนี่ย
แมน
นี่คือพระท่านประธานตัวจริง
วันนี้ยูริใช่บอสทำถูกแล้วใช่ครับ คือวันนี้ยูริไม่สบายเจนนี่ไม่สบายลาซีเกมลา ล่าไปสามดอกก็เลยว่าโทรหาจูนี่แม่เฮาฉันดอกมาซอยบอร์เดอร์หาชั่วโมงเดอร์บอร์ดบิ๊กแฮงบอดี้ยูยูแฮงยูเข้าหนึ่ง
บอลโนตีมาลองซอยจากเพลง
คุยลองหาเพลงด่วนเลย
เพราะเดี๋ยวไล่คนหรอกอย่างนี้
เบนอย่าลืมโทรบอกเพื่อนเอาเพี้ยนเดียนคืนกระเป๋าอันนั้นเนี่ย อันพี่อุ้ยนะ เอาฟิลิปไปรีวิวเกาหลีเนี่ย
โอเคครับ
แสดงว่าได้ใส่จริงติเบนพูดที่กระเป๋าไป
ก็ไม่อย่าลืมเอาขึ้นกระเป๋าเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ไปมันจะอันนี้
โอ้ยเอาไปคนกับมาขอแปลงน้ำ ผมเลยบ่อยากเอา
ไม่เห็นหน้าพี่ต้องวันหนึ่งอ่ะ
ฉันไม่ไปโตเกียวเจ็ดวันจ้ะ
ฉันไม่เห็นหน้าพี่ไปรู้สึกแปลกๆอยู่นะนี่
รู้สึกแปลกอีกนะ
พี่อุ้ยบอกว่าเป็นกำลังใจกระเป๋า
ฉันมีการมีงานทำนะบิ๊กวันนี้ฉันก็เข้าออฟฟิศนะ
คุณแม่ไปด้วยนะครับ
เธอไปแลกเงินฉันยังเห็นรถตู้เธอเลย
คือบ่โทรบอกทักโทรอย่างเอ้ยเห็นรถตู้เตือนนะคือบ่ว่าขนาด
เอาไปฉันคนบอกเองครับ
ขี้กายเป็นยังสนะพูดอยู่แต่เป็นยังสนะ
ขออยู่เรื่องสิบสิบสองเอแหมเขาใจอยู่บ่ หน้าก็ไม่ได้แหลมมาก
ครูจูนี่จะมาใช่ครับครูครูจูนี่จะมาพี่น้องกับน้องกับน้องเพื่อนนั่นแหละก็เลยว่าเอาน้องมาน้ำเน่น้องชายน้ำเน่มาซอยเน่สำหรับมือนี่ ปันดงลงใจ <laughs> ปันดงลงใจไปว่าอย่างพี่น้อง
ปากเป็นปันดงแหม
เป็นปาก
ใช้พันเกณฑ์หอสมุนห้าปันดงฉันฉันโมโหจากฉันเลยแบบ
มาจากดอก
ยาปันดุงผู้เฒ่าเตยมันนี่มันนี่
ตอนนี้ฮอตเชียงยินแล้วนะ
กำมุนแมนบ่มันยิงยุ่มยำยุ่มยำ